สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุน เรามาดูกันนะคะว่าในเดือนพฤษภาคม การงานการเงินความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง เรามาเริ่มกันที่เรื่องการงานเนาะ การงานของชาวราศีเมถุนในเดือนพฤษภาคมนี้ ต้องบอกว่าการงานของคุณเนี่ยเป็นอะไรที่เรื่อง ที่พอสมควรนะคะ มีการงานเข้ามาพอสมควร แต่ก็ไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่มาแล้วถือว่าค่อนข้างดีสำหรับตัวคุณค่ะ การงานของชาวราศีเมถุนในเดือนนี้ ถือว่าค่อนข้างดีแต่อย่าลืมความละเอียดรอบคอบด้วยนะคะ คุณต้องทำงานอย่างมีระเบียบรอบคอบค่ะ เพราะว่างานที่คุณได้รับมาส่วนใหญ่มักจะเป็นงานที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรเป็นโปรเจกต์ใหญ่นะคะ การเงินค่ะของชาวราศีเมถุนในเดือนนี้ ต้องบอกว่าต้องมีความหนักแน่นในการใช้จ่ายเงินทองนิดนึงนะคะ เพราะว่าคุณค่อนข้างที่จะต้องใช้จ่ายเงินทองค่อนข้างเยอะพอสมควร ถ้าไม่ใช่เรื่องของ เอ่อการใช้จ่ายทั่วไปมันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนฝูง คุณอาจจะได้มีการเจอเจอเพื่อนฝูง แล้วมีการเลี้ยงสังสรรค์กันในเดือนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นดูค่าใช้จ่ายดีๆ ดูรายจ่ายและรายรับดีๆค่ะ ความรักของชาวราศีเมถุนในเดือนนี้ ความรักของชาวราศีเมถุนในเดือนนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยดีกับคุณสักเท่าไหร่ คนที่เข้ามาหาคุณมักจะหวังโชคลาภหรือหวังสิ่งที่ ได้ได้ประโยชน์สำหรับเขาจากคุณนะคะ บางครั้งบางคราวบางคนอาจจะมาเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ การให้เราไปเป็นบัดดี้เขาในเรื่องการทำงานก็ได้ บางคนอาจจะเข้ามาหา เราในเรื่องที่ว่าจะให้เรา ช่วยเขาหาเงินก็ได้ เพราะฉะนั้นความรักในช่วงนี้ของราศีเมถุนใจเย็นๆนะคะ คุณยังไม่เจอเนื้อคู่ที่ดีสำหรับคุณค่ะ สุขภาพของชาวราศีเมถุนในเดือนนี้ต้องใจเย็นๆนิ่งๆนะคะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระบบทางเดินหายใจ หรืออาจจะเป็น อวัยวะที่อยู่ทางด้านขวาของคุณค่ะ อวัยวะภายในเนาะ อาจจะเป็นปอด หรือว่าเป็น ไตหรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นควรระมัดระวังให้ดีๆค่ะ เป็นอะไรนิดเป็นอะไรหน่อย ควรปรึกษาแพทย์นะคะ ในช่วงนี้ดีกว่าที่มันจะลุกลามไปเรื่อยๆค่ะ แต่ไม่ใช่โรคร้ายแรงนะคะ โชคลาภสำหรับชาวราศีเมถุนในเดือนนี้ โชคลาภของคุณอยู่ที่คำพูดของคุณอยู่ที่สิ่งที่คุณปฏิบัติต่อผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณนะคะ คุณเคยสัญญาอะไรไว้กับใคร หรือใครที่เคยบนบานศาลกล่าวไว้กับใคร อย่าลืมไปแก้บนนะคะ เพราะว่าที่คุณไม่มีโชคลาภอาจจะเป็นไปได้ว่า คุณได้แล้วคุณไม่ได้แก้บนค่ะ แต่ถ้าใครที่บนเอาไว้แล้วแต่ไม่ได้ตามที่หวัง ก็อย่าลืมไปแก้บนไปแก้กรรมกับหลวงพ่อกลักฝิ่นนะคะ สิ่งที่ควรระมัดระวังสำหรับชาวราศีเมถุนในเดือนนี้ ก็คือสิ่งที่คุณคาดหวังไว้หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณหวังเอาไว้หรือว่าคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับสิ่งมัวเมาเนาะให้ระมัดระวังนิดนึง อย่าไปในที่ละโหฐาน อย่าไปในที่ที่เป็นอบายจะดีที่สุดค่ะ สิ่งเสริมดวงสำหรับชาวราศีเมถุนในเดือนนี้ ควรจะเสริมดวงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาหรือองค์ไหนก็ได้ที่มีมาช้านาน เป็นองค์ที่เก่าแก่ และเป็นคนที่มีคนศรัทธาแล้วอยู่ในอิริยาบถที่นั่งสั่งการค่ะ อาจจะเป็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีก็ได้ เทพผู้หญิงหรือเทพผู้ชายก็ได้ทั้งสิ้น แต่ขอให้ได้เป็นอิริยาบถนั่งนะคะ ไม่ใช่ยืนค่ะ สำหรับชาวราศีเมถุนก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Thefoii Memory ของเราให้ด้วยนะคะ ถ้าเป็น Facebook ไอ จี TikTok ก็ไปที่ช่อง Horo Memory ค่ะ หรือถ้าใครที่อยากคุยด้วยเป็นการส่วนตัวสอบถามเรื่องดวงเป็นการส่วนตัว ทักไลน์มาได้ที่ ไลน์ แอท Horo Memory มี แอส ไอ H O R O M E M O R Y ค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ